สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้ครับผมจะมารีวิวเจ้าบราวจักรพรรดิล็อกนะครับอ่ะผมเรียกว่าบราวล็อกแล้วกันนะ บวก สิบเจ็ด แล้วนะครับ กบม่วงอีก สอง ตัวจากหอคอยยังไม่ได้เล่นนะ ก็จะเป็นบวก สิบเก้า นะครับ กบม่วงอีก หนึ่ง ตัวนะครับ จากภารกิจพิเศษกับตาราง login อ่ะไม่รู้อันไหนมาก่อนนะ ฉะนั้นนะครับบราวล็อกของผมเนี่ย max ในเดือนนี้แน่นอนนะครับ อ่ะบวก สิบเจ็ด กับการรีวิวไม่มีปัญหานะ เพราะว่าเดือนนี้เนี่ยมี buff ปล่อยตัวไว สามสิบ เปอร์นะ บวก สิบเจ็ด ก็น่าจะพอๆกับตัว max ครับลดแร่อีกอ่าฉะนั้นเนี่ยใครที่ปั้น max ตัวนี้ในเดือนนี้นะครับก็จะโกงนิดนึงนะครับตรงที่ปล่อยตัวไวเป็นพิเศษอ่าเหมาะกับการ combo อยู่แล้วนะอ่าส่วนการใช้งานอ่ะเดี๋ยวรีวิวทดสอบการใช้งานให้ดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าบราวล็อกเนี่ยจุดเด่นมันคือตรงไหน มีคนถามผมเยอะมากนะ โดยเฉพาะการเปรียบเทียบกับเจสสิก้าแสงนะครับว่าสมมติมีกบม่วง ยี่สิบ ตัว จะเลือกปั้นตัวไหน ถ้าถามผมนะ ผมให้เจสสิก้าแสงเลยไม่ต้องคิดเยอะ เพราะว่ามันมีความครบเครื่อง คือเอาแบบไม่ต้องเน้น combo ไม่ต้องอะไรเนี่ย แค่ skill ของเจสสิก้าแสงเนี่ยมันก็ช่วยทีมได้เป็นอย่างดีอ่ะภาพรวมเนี่ยเจสสิก้าแสงเนี่ยจะครบเครื่องกว่านะครับ ตัวเนี้ยบราวล็อกเนี่ยผมมองว่าตัวเกมน่าจะทำออกมา ให้มันเด่นในเรื่องของ damage ซะมากกว่านะ เนื่องจากว่าทางป่วนไม่มีนะครับอ่าแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ combo ความสามารถนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะ ว่าสุดท้ายนะครับบราวล็อกการใช้งานจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ ว่าถ้าเกิดเทียบกับเจสแสงเนี่ย ผมว่าเจสแสงมีความครบเครื่องมากกว่าอ่ะแต่ว่าแสงมืดน่ะมันเป็น Ranger ของตัวเกมนะครับ เป็นรายได้หลักของตัวเกมนะ ฉะนั้นเนี่ยเขาคงทำออกมาไม่กากแหละ มันก็ต้องมีข้อดีของมันบ้างนะครับ เพียงแต่ว่าถ้ามันมีป่วนสักนิดนึงเนี่ยผมว่ามันจะดูดีกว่านี้นะ อันนี้เหมือนแบบโดดเด่นแค่ให้ทำ damage buff ก็คือไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับอ่ะมาดูกันที่ status ดีกว่าบราวร็อกนะครับเป็นไหวพริบแสงอ่ะมันเหมือนเจสสิก้าไงไหวพริบแสงจริงๆมีความแตกต่างกันชัดเจนนะ รายละเอียดเรื่องของ skill นะครับแล้วก็ทาง combo ความสามารถนะครับอ่ะตัวนี้นะครับมีเวทโจมตีเดิมนะครับเวลร้อยสี่สิบ hyper นะครับเก้าแสนเจ็ด max นี่ล้านแปดเฮ้ยเยอะเออเยอะนะ ฉะนั้นตัวนี้น่าจะตีหนักพอสมควรเลยนะครับ เหลือแค่แม่นนะ แม่นนี่ต้องทดสอบนะว่าสุดท้ายจะแม่นไหมนะ พลังชีวิตนะครับเวลร้อยสี่สิบ hyper สามล้านสาม max ครับก็ประมาณหกล้านสามอันนี้ก็ให้มาสูงอยู่เหมือนกันนะเออ status พลังชีวิตเนี่ยพอๆกับสายพลังเลยนะครับ ตำแหน่งยืนครับโอ้โห อันนี้แก๋วเลยนะครับ จุดสามร้อยแปดสิบถือว่ายืนค่อนข้างจะไกลนะครับ อ่าเคลื่อนที่ เก้าสิบห้า ก็ค่อนๆไปทางไวนะ ความเร็วในการโจมตีก็ใช้ได้เลยนะครับ อ่า cooldown Ranger สิบเอ็ด วินะครับ แต่ผมตีบวกไป สิบเจ็ด นะ มันก็เลยลดลงมาเหลือ แปด นะครับเดี๋ยวนี้มี buff ปล่อยตัวไว สามสิบ เปอร์นะครับ ก็เหลือ ห้าจุดหก วิอ่ะพอๆกับตัว max เลยนะ แต่เดือนเดือนนี้ตัว max ก็จะปล่อยไวกว่านี้ได้อีกอาจากนั้นเนี่ยก็จะโกงในเรื่องของการปล่อยตัวไวนะ ถ้ามีเกียร์ดีก็ใช้ดีเลยนะครับ ส่วนแร่ธาตุนะครับ พันห้ายี่สิบ เนี่ยก็ไม่น้อยแต่ก็ไม่เยอะอ่ะกลางๆนะอ่ะคำนวณลดแร่ให้ดูนะครับ ผมใส่เกียร์ลดแร่หนึ่งจุดนะ อ่าก็คือกระดิ่งนะครับส่วนอันนี้ไม่ได้นะ option เป็นของสายพลังผมขโมยสายพลังมาใส่เลยนะเอาให้มันถึกสักนิดหนึ่งนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบอ่ะสมมุติว่าสมบัติลดแร่เราเก็บเต็มประมาณเก้าเปอร์เอาไปบวกกับ ยี่สิบสองจุดแปด นะครับก็ สามสิบเอ็ดจุดแปด อ่ะกดเครื่องคิดเลขหนึ่งห้าสองศูนย์นะครับลบ สามสิบเอ็ดจุดแปด เปอร์นะครับเหลือ หนึ่งศูนย์สามหกจุดหกสี่ อ่ะแล้วก็ไปหักจากตรงนี้อีกสามสิบเปอร์นะเป็น buff ลดแร่เฉพาะเดือนนี้ก็จะเหลือประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบห้าอ่ะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยผมจะใช้แร่อยู่ประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบห้านะครับอ่ะส่วนปล่อยตัวก็ปล่อยตัวไวอยู่เหมือนกันนะ skill หนึ่งครับ Death Metal นะครับเป็น skill หลักที่เราใช้งานนะฉะนั้นน้องๆเนี่ยเปิดได้ร่างธรรมดาใช้งานได้เลยเพราะว่าอยู่ใน skill หนึ่งอันนี้ถือว่าดีนะถ้าอยู่ skill สองนี่ต้องหาจุติสลับร่างกันอีกนะครับ อ่าหลักๆนะก็จะเน้นไปที่ damage ทะลุเลยนะครับเพราะว่าอื่นๆเนี่ยยกเลิกผลลัพธ์ buff นะครับหยุดยั้งการยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบก็ยังไม่ถึงขั้นโดดเด่นนะก็เน้นไปที่ damage ทะลุนะครับกว้างสามร้อยหกสิบจุดมีการข้ามระดับสองอ่าการข้ามเนี่ยผมแบ่งเป็นสามระดับง่ายๆพวกข้ามระดับหนึ่งเนี่ยมันจะข้ามแบบเล็กๆข้ามห้าสิบข้ามร้อยนะครับข้ามระดับสองเนี่ย พี วี พี ถือว่าลึกแล้วนะอาจจะมีหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยจุดได้เลยนะครับอ่าแต่ถ้าเกิดเป็นข้ามระดับสามเนี่ยก็อย่างเช่นทนายนะครับหรือว่าตัวเอ็ดเวิร์ดแสงอ่ะพวกนี้มันจะแบบหน้าป้อมเราไปถึงหน้าป้อมศัตรูก็จะโกงพิเศษแต่ข้ามระดับสองเนี่ย พี วี พี ก็ถือว่าโกงแล้วนะเพราะว่าค่อนข้างจะลึกมากอ่ะมีหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยจุดได้เลยนะครับ cooldown skill แปดวิอ่ะถือว่าน้อยด้วยนะครับเพราะว่าโดยปกติ skill หนึ่งมันสิบสองวิใช่ไหมอันนี้เหลือแปดนะครับ ส่วน skill สองครับเป็น skill ที่ buff หน้าป้อมโยกหัวชาวร็อกก็ต้องโยกหัวนะอ่า buff หลบ skill อ่ะ buff หลบ skill เนี่ยถ้าเป็นทีมมันก็จะช่วยป้องกันถ้าเป็นเดี่ยวเนี่ยบางทีอาจจะช่วยไม่ได้นะครับเพราะว่าสมมติเจอตัวยิงแม่นโหดๆหรือว่าเป็นพวกประเภทชนะธาตุเนี่ยอาจจะป้องกันตัวไม่ได้อยู่เหมือนกันนะอ่ะส่วน buff ใช้ skill ก็โอเคแต่ว่าส่วนใหญ่เราใช้เกียร์ออก skill กันอยู่แล้วนะในลีกพวกเราเนี่ยเน้นนะครับว่า Ranger เข้าตำแหน่งควรจะต้องออก skill นะครับอย่าให้มันแป๊กบ่อยไม่ดีมันจะไม่เหมือนทีมโหดๆแบบระดับ master หนึ่งหรือตำนานเนี่ยที่เกียร์เขาเนี่ยโอ้ทั้งลดแร่ทั้งปล่อยตัวไวมันก็จะแบบเดี๋ยวปล่อยออกมาเยอะมันก็ใช้ skill กันเองแหละหรือไม่ก็เน้นความสามารถไปของพวกเราเนี่ยต้องการใช้ skill เป็นหลักนะ skill นี้ buff หน้าป้อมกว้างสามร้อยจุด cooldown skill เก้าวินะครับความสามารถ hyper แร่หนืดอ่าก็ combo กับแร่หนืดด้วยกันหรือ combo กับพวกเพิ่มแร่หลักๆเดี๋ยวนี้มันเพิ่ม หนึ่งพัน เยอะแล้วไงอ่าก็ใช้ดีแน่นอนครับส่วนความสามารถบังคับนะครับต่อต้านการหลงเสน่ห์ร่างร่างธรรมดาก็ใช้ได้นะเพราะว่าเป็นความสามารถบังคับนะครับตรงนี้ตัดจุติออกไปก่อนอ่าผมเนี่ยแจ้งทีมงานทีมงาน feedback ไปยังผู้พัฒนาแล้วนะครับเพราะว่าสงสัยต่างฝ่ายต่างสงสัยเหมือนกันข้อมูลเกมเนี่ยเขาเขียนว่า any game type during battle คือมันควรจะต้องติดทุกโหมดใช่ไหมแต่ปรากฏว่าจุติยังโดนลำนำอยู่นะครับอันนี้ก็คงเน้น พี วี พี กับ Guild War ไปก่อนนะคือคาดว่าหนึ่งอาจจะเป็น bug ไหม อ่าหรือว่าสองเขาถือว่าเป็นคนละความสามารถอย่างเช่นตีเท่านั้นในโหมดอื่นใช้ไม่ได้อันนี้ก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันอาจจะแบบแบ่งส่วนกันหรือเปล่าถือว่าเป็นคนละความสามารถอ่ะฉะนั้นเนี่ยเน้น พี วี พี ไปก่อนนะ การใส่เกียร์นะครับเป็นตัว damage นะจะมาแบบค้อนไม่กวาดแล้วนะกระเป๋าไม่ได้นะตัวนี้เด่น damage เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยเกียร์ต้องเป็นเกียร์ damage นะถ้าเป็นเกียร์ฟรีอ่ะผมใช้คาถามนต์ดำเพราะว่าผมใกล้จะ max แล้วไงถ้าเวลร้อยสี่สิบอาจจะใช้เป็นไม้คาถาเกียรติยศก็ได้นะปล่อยตัวไวนะแล้วก็เวทโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะผมใส่เกียร์แค่นี้อ่ะเรามีแค่นี้ช่องกลางก็ป้องกันดีสุดอ่ะมีอะไรก็ใส่มาช่องสุดท้ายกระเป๋าออก skill ก็ได้ผมใช้กระดิ่งนะ อ่ะเพราะว่าต้องลดแลกกันประมาณหนึ่งนะครับอ่ะตีบวกศักยภาพอันนี้เราเคยบอกไปแล้วนะครับว่าตีบวกในเรื่องของพลังโจมตีเนี่ยไอ้ค่าที่บวกเข้าไปเนี่ยมันไม่ไปคูณกับ damage skill นะฉะนั้นเนี่ย damage ก็จะยังหนักขึ้นมานิดนึงไม่ได้ถึงขั้นโหดจัดมากนะครับก็ตีบวกแม่นยำ skill ได้นะตัวนี้อ่ะแต่ผมเนี่ยเอาไปใส่บอส ซี อี โอ นะครับ แอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะ ว่าอยากได้เป็นเจมม่วงมากกว่าอ่ะแต่ว่าเรารีวิวนะคือช่องเราเป็นช่องที่เน้นการรีวิวเนี่ยเดี๋ยวจะหมุนจะค้างไปไหนเนี่ยคือเน้นรีวิวครับฉะนั้นเนี่ยเปิดได้ตัวที่แตกต่างแล้วแบบวัตถุดิบในการตีบวก max มันพอเนี่ยผมก็ต้องไปทางนั้นอย่างไอดีนี้ก็ถือว่าเปิดได้ทางไหนก็ไปทางนั้นนะเออถ้าเกิดเปลี่ยนบอส ซี อี โอ เป็นเจมม่วงได้เนี่ยโอ้ไอดีนี้จะค่อนข้างโหดเลยนะอ่ะแต่พอเป็นแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะเราก็ไม่ได้ซีเรียสครับต้องการรีวิวให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่าการใช้งานจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไง เอาโอเคดูกันที่ skill นะครับ ลักษณะ skill นะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับใช้ได้อยู่เจ็ดร้อยยี่สิบสาม อันนี้ buff รับป้อมนะ ชาวล็อกยกหัวนะครับอ่ะก็ไม่ได้ช้าไม่ได้ไวนะอันนี้ skill สองโอ้ใส่เลยโอ้แล้วใส่สุดด้วย อัน damage ประมาณนี้ อ่าเอาจริงๆถือว่าหนักนะ เพราะว่าเกียร์มันมีอยู่ประมาณนี้อ่ะแนะนำนิดนึงเผื่อน้องๆเนี่ยเล่นกันใหม่ๆสมมุติเป็นไหวพริบใช่ไหมมันมีเกียร์ฟรีเนี่ยที่แบบอ่าใส่ไหวไหวพริบ ใส่ตีเวทเปอร์เซ็นต์นะใส่ตีเวทเปอร์เซ็นต์สามจุดมันมีเกียร์ครบเลยนะ คือการใส่แบบนั้นเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนื่องจากว่าใส่ไปแล้วเนี่ย Ranger มันเปราะบางอ่ะยกเว้นว่ามีเกียร์ดีอันนี้คือจบเลยนะครับคือมันต้องการให้ Ranger เนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยก็หลบ skill ต้าน skill เยอะๆสักนิดนึงพลังชีวิตด้วยก็ดีนะเพราะว่าตัวนี้ก็ค่าพลังชีวิตเดิมก็สูงนะ ฉะนั้นเนี่ยใส่เกียร์ให้มันสมดุลจะดีกว่านะครับให้ Ranger ยืนนานๆอ่ะเกมนี้เน้น Ranger ยืนนานนะอาจจะยืนให้ buff ให้ป่วนติดความสามารถนะครับถ้าเป็น damage ก็ปล่อยออกมาหลายตัวก็จะกลายเป็น damage สะสมไป อ่า damage สะสมคือปล่อยตัวได้เยอะไงสมมุติว่าตีเบาใช่ไหมปล่อยมาหลายตัวเดี๋ยวมันก็สะสมกันไปเองนะครับอันนี้เดี๋ยวให้ดูกันว่าการข้ามของมันเนี่ย อ่าว่ามันข้ามลึกแค่ไหนเมื่อกี้เราเห็นนะว่าค่อนข้างจะลึกนะครับ วันนี้เดี๋ยวทดสอบกับ Ranger หกตัวเอาให้เห็นชัดๆเลยว่าการใช้งานตัวนี้หลักๆมันเป็นยังไงบ้าง อันนี้มาถึงโยนเอาโยนไปไหนโยนหายเงียบไปเลยอะไรเนี่ย อันนี้โอเคโยนไปกลุ่มตรงกลางเดี๋ยวดูว่าจะมีการโยนแวบๆไปข้างหลังลึกๆบ้างไหมอ่านี้ก็ถือว่าลึกอยู่เหมือนกันแล้วนะ อ่านี่ถือว่าลึกนะเพราะว่า พี วี พี เนี่ยเออนี่ไปลึกเลย อ่าโอเคก็ตามที่บอกนะข้ามระดับสองเนี่ยก็คงจะแบบหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยประมาณนี้ป้อม พี วี พี ประมาณพันหนึ่งนะ อ่าก็เกือบเกือบจะสุดนะครับ คือจริงๆดันระยะนิดนึงก็สุดแล้วนะอ่ะประมาณนี้ โอเคอ่ะเบื้องต้นนี้ก็คือหวังผลได้เลยนะครับว่า skill เนี่ยมันลึกแน่นอน นะครับใน พี วี พี นะครับอ่ะมาเดี๋ยวทดสอบกับ Ranger หกตัวนะครับผมเอาตัวยืนขวางมานิดนึงนะเพราะว่าทดสอบเบื้องต้นไปนิดนึงเราแอบเห็นว่าเฮ้ยขนาดใส่เกียร์ขนาดเนี้ยหลบ skill สูงต้าน skill สูงเนี่ยก็ยังเปราะอยู่นะจริงๆนะแอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ยทำไมมันยังดูเปราะๆอยู่นะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องพึ่งความเป็นทีมมากกว่าอ่ะตำแหน่งยืนมันยืนไกลใช่ไหมให้เพื่อนยืนกันสักนิดนึงแต่ถ้าเกิดจะมาตัวเดียวโดดๆเนี่ย ดูเหมือนมีปัญหาอยู่เหมือนกันนะ อ่ะผมหาไม่เจอละอ่ะขออภัยนิดนึง อะไรหรือผมว่าเลื่อนไปไกลเนี่ยเอาโอเคโอเคเจอแล้วโอ้โหก็จะเจอนะครับอ่ะเจอกับ ฮิมาวรินะครับของ ไอ ดี หนึ่ง อันนี้ทดสอบเรื่องของลำนำนะว่ามันจะไม่โดนลำนำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะผมกด auto ไปเลยนะอ่ะเดี๋ยวดูนะครับว่าจะไม่โดน ลำนำนะครับ อ่าถ้าโดนลำนำใน พี วี พี เนี่ยมาเคกกระโหลกผมได้เลยนะ ไม่ได้ที่เคกกระโหลกผู้พัฒนาดีว่าเคกกระโหลกผมทำไมเนี่ย อ่ะดูกันครับไม่โดนลำนำนะส่วน skill ดูกันไปพลางๆครับอ่ะก็ถือว่าลึกอยู่ แต่เดี๋ยวนะโอ้โหเจอ แค่ ฮิมาวริซึ่งเป็นตัวไม่มี damage นะครับอ่ะแต่ว่าฮิมาวริมี heal มีหลบนะ ใช่ไหม โอ้โหเจอฮิมาวริยังยังยังยิงเขายิงยิงเขาไม่แตกนี่แบบว่า เดี๋ยวก่อนนะ เกาเกาหัวแป๊บหนึ่ง เนี่ยเนี่ยแอบเปราะบางนะคือเกียร์เราก็ ป้องกันประมาณนึงแล้วนะอ่าหลบ skill ตั้ง skill อ่ะให้ดูประมาณนี้ อ่ะแค่ว่ามันไม่โดนลำนำพอ โอเคต่อมาทดสอบกับอีกตัวว่ามันจะไม่โดน ลำนำแน่ๆนะครับ ก็จะเป็น มูนเยลลี่ครับ ไอ ดี แปด มาดูกันอันนี้เป็นแสงเจอมืดด้วยนะแสงเจอมืดมืดจะแสง damage สามเท่านะครับ อันฉะนั้นเนี่ยมูนเยลลี่น่าจะต้องโดนยิงหายอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าฝั่งนั้นไม่มี damage skill นะครับแต่ถ้าตีหนึ่งต่อหนึ่งแบบไม่มีตัวขวางนะอันนี้ตีธรรมดาใส่กันตายนะครับตายกันเห็นๆนะ อ่าและนี้คือ อ่าแบบนี้นะครับพอมีตัวขวางปุ๊บเนี่ย เจ้า นี่ยิงหายเลยโอเค นี่แหละหวังผลการหวังผลของตัวเนี้ยผมมองว่าคงจะเป็นการกวาด มืดจะมากกว่าอ่ะประมาณเดียวกับเจ็ตแสงแต่ตัวนี้ผมคาดหวังว่ามันน่าจะต้องตีหนักกว่านะหรือเปล่า อ่ะมาต้องทดสอบกันเลย อ่ะคู่นี้นะครับถามมาเข้ามาเยอะต้องทดสอบกันนะ เอาตามที่เห็นนะอาจจะบ่นจะด่าอะไรก็ดูตามวิเคราะห์แล้วกันนะตัวนี้ผมให้เจสสิก้าแสงดูเหนือกว่านะครับเพราะว่าเล่นเดี่ยวนะมีทั้งอมตะมีทั้งฮิลครับคือยังไงเล่นเดี่ยวเนี่ยเราทดสอบเยอะมากว่าตัวมีฮิลเนี่ยมันได้เปรียบเยอะเลยนะครับยกเว้นซะว่า โยนหัวเข้าไปเนี่ยแล้วแบบแตกเลยทันทีอ่ะซึ่งก็ยากนะมันเป็นธาตุเดียวกันนะอัตราก็จะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับพอยิงไม่แตกในดอกเดียวเนี่ยแน่นอนเขาก็ต้องฮิวเลือดคืนขึ้นมานะครับ อ่ะแต่ก็ อ่ะส่วนใหญ่จะเป็นสกอตตายนะส่วนใหญ่จะเป็นสกอตซะมากกว่านะครับ โอ้โหเจาะเขาไม่เข้าอ่ะอ่ะให้ดูประมาณนี้แล้วกัน คือถือว่าผมก็ยังคิดเหมือนเดิมนะว่าเราดูชอบเจสสิก้าแสงมากกว่า จริงๆแอบคิดว่าสมมตินะมันเป็นมืดนะครับมันน่าจะเห็นภาพได้มากกว่านี้ว่ามันจัดการเจสสิก้าแสงตายในดาบเดียวได้ไหมแต่พอเป็นแสงเจอแสงเนี่ยเราเห็นเลยนะว่าต้องใช้เวลาตีประมาณหนึ่งอยู่เหมือนกัน อ่ะฉะนั้นตามนี้นะตามที่เห็นนะ อ่ะต่อมาครับ เจอกับ ขบวนการมืดแล้วกันอ่ะเจอขบวนการมืดที่ ไอ ดี สี่ อ่าอันนี้โอ้แต่ว่าทางนั้นมันป่วนเยอะนะก็จะเป็นดาบสองคมอยู่เหมือนกันนะมืดเจอแสงแสงเจอมืดนะครับเวลาตัวป่วนเจอตัว damage เนี่ยบางทีป่วนมันใส่มาก่อนอันนี้ยิง เอ้ยก็ยังไม่ถึงขั้นตายในดอกเดียวอ่ะตายแตกแล้ว โอเคแตกขึ้นมาเป็น summon ครับอันนี้คือให้ดูครับว่า summon ขวางอยู่เนี่ยมันข้ามเลยนะ อ่า summon ขวางมาข้ามเลยนะครับถ้าเป็นอ่าตัวยิงไล่จากหน้าไปหลังทั่วไปเนี่ยเวลามี summon เนี่ยตำแหน่งแรกเนี่ยมันจะยิงที่ summon ก่อนมันก็เลยทำให้ตัวข้างหลังของศัตรูเนี่ยมันจะสามารถยืนได้นานนะครับ แต่พอเป็น skill การข้ามแบบนี้ปุ๊บเนี่ย skill มันข้ามไปเลยนะฉะนั้นเนี่ย summon ขวางมาไม่กลัวนะโอ้แต่โดน summon เยอะไปโอเค summon มีมี damage นะตายได้นะตีธรรมดาตายได้อยู่นะครับอ่ะให้ดูประมาณนี้ เออเป็นการทดสอบเบื้องต้นนะครับ อ่ะต่อมาครับเจอบราวน์มายากล ไอ ดี ห้าโอ้อันนี้แอบกลัวอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าบราวน์มายากลเนี่ยก็ก็ buff เยอะอยู่เหมือนกันแล้วก็ buff คาเอาไว้แบบนั้นเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยบราวน์มายากลก็ยังเก่งนะ มันติดที่แร่เยอะอย่างเดียวไม่มีอะไรเลยนะครับ ใช้แร่เยอะโดนสถานะง่ายแค่นั้นนอกนั้นเนี่ยมันถึกนะครับ มันถึกแล้วก็ยิงเนี่ยก็ถือว่าก็หวังผลได้นะเพราะว่า cooldown skill สามวินะ damage ทะลุกระเด็นนะครับ โอ้โหแล้วปล่อยตัวอย่างเยอะเลยครับ โหจริงๆเนี่ย damage ไหวพริบอันนี้คือข้างหน้ากันไม่ไหวนะอะประมาณนี้โดนตีย่อยยับเลยทีเดียว โอ้โหอันนี้ตามสภาพนะ เกียร์นี่เราจัดให้เต็มแล้วนะเพราะว่าทุกการทดสอบเราต้องแบบ หลบน้อยไปต้านน้อยไปคือเกียร์มีอยู่เท่านี้นะครับอ่ะตัวสุดท้าย อันนี้แอบกลัวแล้วนะแอบกลัวแล้วนะเพราะว่าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่เขา buff ขึ้นมาเกม buff ขึ้นมาอยู่นะครับแล้วก็เห็นว่าประสิทธิภาพในการใช้งานในเชิงพวก skill เนี่ยดูดีขึ้นเยอะอยู่เหมือนกัน อ่ะก็คือ Moon Baseball นั่นเองนะครับอ่ะแน่นอนนะคนใช้ Moon Baseball ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอ่าเน้น skill buff เน้นทาง combo นะครับ อ่าแต่ว่าตัวนี้ก็ buff ขึ้นมานิดนึงนะ เหมือนมีคน feedback ไปไหมเราไม่รู้นะเขาเลยปรับให้นะครับ Moon Baseball ก็เก่งขึ้นมานิดนึงแต่ก็ยัง อ่าไม่ได้ถือว่าเป็นตัวที่ควรจะปั้น max เป็นตัวแรกๆนะในแบบแสงมืดนะครับ เพราะว่ามันก็ damage ไม่ทะลุไง จริงๆเนี่ยเป็นตัวที่ status ดูดีมากนะครับแต่ว่าพอใช้จริงปุ๊บเนี่ย อืมไม่ไม่เห็นไม่ไม่เก่งตามที่คิดอ่ะโอเค เอามา มาโอ้โหเอามามาโดนครับ โดนเลยอ่ะมาโดนต้องหายไปหายไปหายไป อันนี้มึนนี่ไม่ได้โดน stun นะเป็นเอฟเฟกต์ลดหลบ skill ของ Moon Baseball อ่ะ Moon Baseball นี่น่าจะลดหลบ skill นะ ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวขอดูนิดนึง รู้แต่ว่าเอฟเฟกต์มันเนี่ย คือยืมมาจริงๆอย่างที่บอกครับเกมนี้ในเรื่องของ เอฟเฟกต์ skill เนี่ยบางตัวมันแบบว่า มันใช้เหมือนกันโดยที่ ไม่ได้เป็น skill ประเภทเดียวกันคือผมมองว่า เขา อาจจะออกแบบไม่ทันไหม อ่ะน่าจะเป็นมุมนั้นไหม อ่า Moon Baseball นะครับ อ่ะเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะเพราะว่าเอฟเฟกต์นี่แบบว่า เหมือนมันใช้ซ้ำกันนะ อ่า damage ทะลุ buff นะครับ อ๋อมี damage สอง skill damage ทะลุอ๋อยกเลิก heal เป็นยกเลิก heal นะ อ่าน่าจะประมาณนี้อ่าเดี๋ยวขอไปดูนิดนึง คือ <laughs> พอไม่ได้แตะตัว Ranger ก็มี งงๆอยู่เหมือนกันนะ อ่ะตัวนี้มี damage กระเด็นครับยกเลิก heal นะครับอมตะเพิ่มแรงโจมตีเพิ่มความเร็วในการโจมตีฉะนั้นเนี่ยที่มึนๆเนี่ยน่าจะเป็นยกเลิก heal นะ อ่าโอเคแอบ กงๆอยู่กันอ่ะเล่นเป็นทีมดีกว่าอ่ะภาพรวมเราเห็นแล้วนะว่า ก็ดูโดดเด่นในเรื่องของการทำ damage แต่ว่า อ่าป่วนไม่มีอ่ะพอป่วนไม่มีมันก็ นะ มันอาจจะแบบว่า กลัวจะเก่งไปไหมอ่ะประมาณนี้ โอเคดูกันครับเล่นเป็นทีม เราจะจับสังเกตที่กระโหลกหล่นลงมานะครับว่าหล่นลงมาแล้วเนี่ย อ่ะหวังผลเอาพวกมืดแตกก่อนแล้วกันนะ อ่าเพราะว่า หูกระตุกเยอะอ่ะ อ่าจับดูนะครับอันนี้โยนไปนี่มูลเยลลี่แตก อ่าเมื่อกี้เห็นนะเพราะว่าลึกนะครับดูดีๆครับระหว่าง อ่า damage skill ของเจสสิก้าแสงนะครับ กับกระโหลกอ่ะโยนเข้าไปอ่ะเมื่อกี้ทำไมโยนหน้าแล้วเพื่อนโยนหลังบ้างสิ อ่ะทำไมโยนไปแต่ข้างหน้าอย่างเดียวเลยอ่ะโยนเข้ากลุ่มบ้างอ่ะโยนไปละ อ่ะมีนิ่งเงียบนิดนึง อ่านี่เราเราไม่อัดนะเราไม่อัดนะเรา ดูนะครับ ว่ามันจะเจาะเขาแตกได้ไหมนะครับ อันนี้โดนมีโดนหาอยู่ เอ้ยหาอยู่เหมือนกันนะ อันเนี้ยถ้าเกิดเจอธาตุปกติใช้เวลา ยังไงก็ต้องใช้เวลาเหมือนเดิมนะอันเนี้ยตรงนี้ครับทั้งดูยางทั้งจระเข้นะครับอ่ะตรงนี้มันมีฮิลด้วยนะอาจจะสุดท้ายก็เจาะแตกแต่เจาะแตกเนี่ยมาจากเตติก้าแสงเพราะว่ามันมีลดลบ skill นะครับอ่าลดลบ skill เนี่ยมันทำให้ศัตรูเนี่ยอ่อนแอลงเรื่อยๆคือจะต้องเน้นการปล่อยตัวสักนิดหนึ่ง อ่าแต่โอเคนะ ภาพรวมคงจะเน้น damage นั่นแหละคือบน top จะใช้กันเยอะมากครับเอ่อเรื่องของการนำ Ranger เข้าออกตรงนี้ผมก็ไม่ค่อยอยากให้ซีเรียสนะเราจะบอกตลอดเวลานะครับอย่าทำตัวว่าอยู่ลีกทองมองแต่ลีกตำนานครับ Ranger เราไม่เหมือนเขานะเรามีตัวไหนดีเนี่ยตัวนั้นมาติดทีมตลอดแน่ๆนะครับเพราะว่าลีกประมาณเราเนี่ยตัวดีๆมันมีไม่เยอะอ่ะปั้นตัวไหนเก่งเนี่ยก็ใช้ไปเลยนะครับใช้ไปยาวๆนะครับแต่บน top เนี่ยคือด้วย พี วี พี เขาเนี่ยมีการตีกันตลอดเวลานะครับตีตลอดอะซื้อขนลุงกันทีเป็นร้อยนะครับเล่นกันตลอดนะครับฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการปรับหน้าทีมกันอยู่เรื่อยๆ อ่าเพื่อเป็นการแก้ทางนะครับอ่าตอนนี้น่าจะทดสอบกันอยู่นะแต่ว่า max หลายทีมแล้วนะครับ อ่าบราวโยกหัวเนี่ย max กันเยอะเลยนะครับ ก่อนหน้านี้จะเห็นว่าอ่าบางคนก็อาจจะยังอนิมิตนี่โดนมืดครับมืดแตก อ่าโยมิแตกไปครับ อ่าก่อนหน้านี้อาจจะมีตำนานบางทีมนะครับก็ใช้เวลร้อยสี่สิบคืองบมันสูงอยู่เหมือนกันนะไม่ใช่ไม่ไม่เยอะนะการปั้นนะครับแสงมืด max เนี่ยมันต้องใช้กบม่วงยี่สิบตัวซึ่งสะสมมาเนี่ยมันไม่พอหรอกเออเขาคงต้อง เปิดนะครับอ่าตู้กาชากบม่วงนะครับอ่ะโยนเข้าไปแตกอยู่โอเค อันนี้คือเราดูหลักๆเลยนะครับว่าโยนกระโหลกเข้าไปเนี่ยมันเป็นไงบ้างนะครับ ก็คงจะเน้นจัดการมืดเอาหมูไม่ไหวละพัดออกก่อน อ่านี่ต้องอัดป้อมก่อนนะ อ่าเป็นการใช้จังหวะ ไอเทมนะครับ อ้าวกระโหลกหายอ่ะโยนเข้าไปแล้วโอ้โหเป็นเจสสิก้าขึ้นมาแทน โอ้โหบอสซีโอเราไม่ช่วยเลยนะไม่ไม่ค่อยเปลี่ยนร่างสักเท่าไหร่นะครับ อ่ามีเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้างตามจังหวะอย่างที่บอกนะว่าสมมุติว่า อ่าผมเปลี่ยน บอสซีโอถ้าเปลี่ยนได้ผมเปลี่ยนนะอ่าแต่ว่าเราทำเพื่อการรีวิวเป็นหลักผมไม่ไหวอันนี้สู้ไม่ไหวแล้ว เพราะว่าเหมือนเราไม่ทำงานกันเลยอะแต่ละตัวเนี่ย โอ้โหโดนหนักเลยครับอ่ะแต่ว่าจุดหนึ่งนะคือทีมผมไม่มี damage ไม้เลยนะครับมีตัวของตาลี่หน้าไม้แต่ว่าผมไม่ได้ใช้นะ นะเพราะว่าเรา คือมันจะมี ranger ตำแหน่งหนึ่งอ่ะที่ผมจะเปลี่ยนเป็นเรื่องโหไม่ไหวแตกนะครับอ่าวันอังคารครับกับเพชรหนึ่งอ่ะก็ถือว่า ทีมโหดก็จะ เยอะๆนิดนึง อันนี้มีบราวล็อกหนีไปก่อนขอหนีก่อนหนีบราวชาวล็อกไว้ก่อนนะ อ่ะมาทีมนี้โอเค มืดตรงกลางเยอะนิดนึง อ่ะสองรอบสุดท้ายให้เห็นภาพรวมกันนะอ่ะคลิปนี้น่าจะพอเห็นชัดเจนครับว่าจุดเด่นเนี่ยเหมือนจะมีแค่ตรง damage นั่นแหละแล้วก็ในส่วนของ combo ความสามารถอันนี้รู้กันอยู่แล้วนะ combo ความสามารถนะครับ นะแต่ตอนแรกผมคาดหวังว่ามันจะต้องแบบ เป็น damage แบบโหดๆเลยอ่ะยิงทีหายยกแผงอย่างนี้ อ่าแต่ว่าคงจะหวังผลได้กับ ธาตุมืดซะมากกว่าเพราะว่า damage สามเท่าอ่ะส่วนใหญ่เนี่ยเวลา ranger ยิงทีเดียวหายเนี่ยมักจะเป็นลีกด้านล่างนะครับถ้าเป็นลีกสูงเนี่ยจะต้องเป็นการยิง damage ชนะธาตุ มันจะยิงหนักหน่วงมาก อันนี้อาจจะต้องปล่อยตัว สักนิดนึง อ่ะก็เป็นไปตามหลักการของ combo ความสามารถนะ อ่าให้มันแบบว่า ปล่อยตัวเยอะแต่นิดนึงนะครับอ่ะรอบนี้ชนะ ง่ายได้เหลือเกินนะโอ้โหเมื่อกี้คือเจาะไม่แตกเลยนะคือเราหวังว่าแบบเฮ้ยมันจะเจาะแตกได้มากกว่านี้อ่ะอันนี้ก็โดนครับโดนเหมือนกัน อ่ะภาพรวมภาพรวมนะอ่ะเดี๋ยวตีอีกรอบหนึ่งทิ้งท้ายนะภาพรวมก็คือ ยังไม่เป็นตามที่คาดหวังมากนักเราหวังว่ามันจะโหดได้มากกว่านี้เอออันนี้คือมุมของผมนะอ่ะทีมนี้เจอ อ่ะมือสองตัวแบบนี้น่าจะกวาดกวาดได้อยู่นะครับ เราคาดหวังมากกว่านี้ แต่ก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งมากนะครับอ่าเป็นตัวที่เก่งมากนะ เพราะว่าอย่างน้อยๆก็ combo นะครับไอ้ตรงกันลำนำเนี่ยไปไปมาผมมองว่าเฮ้ยมันก็แทบไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรอยู่เหมือนกันนะเอาจริงนะ ความสามารถครับกันลำนำก็แค่แบบไม่โดนลำนำแค่นั้นเอง อ่ะโยนเข้าไปโยนเข้าไป คืออย่างน้อยๆก็เป็นตัว damage ของอ่าธาตุแสงนะที่เป็น แร่หนืด อ่ามองในมุมนี้แล้วกันนะมองในมุมของทาง combo นะเขาก็จะใช้ประโยชน์กันทางนั้นนะคือเน้นเป็น combo กันไปนะครับแล้วก็ได้เป็นตัว damage หลักอ่ะซึ่งบางคนเนี่ยก็ต้องการ damage หลัก อ่าดูทีมนี้นะครับ อ่าธาตุปกติเยอะนะเดี๋ยวดูนะครับว่าโยนแล้วมีหายกันบ้างไหมเนี่ย อ่ะก็ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆตอดไปตอดไปทีนิด ตอดให้แตก แล้วแยกทางกันไป โอ้โหบอสซีโอเมื่อกี้ด่านี่ทำงานเลยนะ โอ้โห คือผมว่าเจมม่วงดีกว่าเอาตรงๆเลยนะถ้าไม่ได้มอง combo นะ อ่าส่วนเจสสิก้าแสงกับ อ่าเจ้าบราวน์ร็อกเนี่ย ผมก็ยังให้เจสสิก้าแสงเป็นภาพรวมของทีมดูดีกว่า อ่าแต่ว่าต้องทดสอบไปเรื่อยๆต้องดูเพื่อเขาปรับขึ้นมาอีกนะมันปรับได้นะปรับแบบไม่ต้อง feedback นะครับเนื่องจากว่ามันเป็น Ranger ของตัวเกมนะครับ แบบอาจจะแบบเอ้ยใส่เข้าไปมันมีนะหลายตัวนะแสงมืดที่แบบว่าอาจจะเริ่มมายังไม่ค่อยเก่งมากนักอ่าเขาเลยอาจจะเห็นว่าเฮ้ยคือเขาก็มีการทดสอบหรือก็คงอาจจะได้รับ feedback มาอยู่เหมือนกันแหละ อ่ะสรุปตามนี้นะเมื่อถ้าสมมตินะน้องๆอยู่ในลีกที่ยังไม่สูงมากนักเนี่ยอันนี้ damage ผมมองว่ามันกวาดเกลี้ยงแน่นอนอ่าเพราะว่าลีกล่างเนี่ยเป็นลีกแห่งการทำลายเลยนะเป็นลีกแห่งการโดน skill นะครับแต่พอพอเริ่มนะครับขึ้นมาอยู่ในลีกที่สูงขึ้นเราจะเจอทีมที่โหดมากขึ้นอ่ะอย่างเงี้ยวันอังคารลีกเพชรหนึ่งเนี่ย เจอทีมโหดค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยการปล่อยตัวออกมาเยอะยืนนานๆค่อยๆตอดไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็คงต้องเน้นทางนั้นกันอยู่ดีนะ น้องๆเล่นกันใหม่ๆเนี่ยอาจจะคิดภาพแต่การยิง damage กระจุยกระจายนะครับศัตรูนี่ก็เกียร์โหดๆทั้งนั้นเลยนะครับ อ่าอย่างแบบเนี้ยโอเคสมมุติเนี่ยเราเจอทีมแบบเนี้ยเฮ้ยชนะได้นะ อ่าเกียร์เขานี่โอ้โห อ่าดูโหดกว่าเราแต่ว่าภาพรวมของทีมเราดูดีนะครับก็ถือว่า อ่ะให้เกรดตัดเกรดนะ อ่า ให้เป็น double S ไปก่อนแล้วกันอ่าถ้าเป็นตัวโหดก็จะเป็นอ่า double S บวกหรือว่า triple S สาม S นะตัวนี้คือต้องให้เอาไว้ก่อนอ่าเพราะว่าอย่างน้อยๆนะตำแหน่งยืนของเขาเนี่ยดูดีปล่อยตัวมาเยอะคือถ้ามีเกียร์ดีกว่านี้มันน่าจะเห็นภาพชัดกว่าแต่นี่เนี่ยดูนะว่าเรามีเกียร์แค่นี้มันก็โอเคอยู่แต่ว่า การมาแบบตัวเดียวโดดๆอาจจะดูมีความเปราะบางอยู่นะครับอ่าแล้วก็อย่างที่บอกว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมันก็เป็นทาง combo ด้านอื่นนะที่เป็นตัวทำ damage เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย แสงมืดมันไม่มีทางนี้เลยนะอ่าซึ่งมีก็ยังไม่ได้ชัดสักเท่าไหร่อ่าซึ่งตัวนี้เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวผมตีบวกสิบเก้าหรือ max มารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะโหดจัดกว่านี้แค่ไหนครับ คือตอนนี้ถือว่าโหดแหละแต่ว่าก็ยังไม่เป็นตามที่คาดหวังมากนักอาจจะด้วยเกียร์เราเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ทำให้ทีมของเราเนี่ยเจาะศัตรูได้ดียิ่งขึ้นนะอันนี้เน้นเป็นที่เกมเล่นเองนะผมว่าเกมตั้งรับก็จะดูกองแก๊งอยู่ไว้หน่อยเพราะว่ามันต้องปล่อยตัวค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะเอาวันนี้ประมาณนี้ก่อนละกันเดี๋ยวไว้ตีบวกสิบเก้าหรือ max เนี่ยมารีวิวให้ดูกันอีกครั้งนึงนะแล้วเดี๋ยวทดสอบกับตัวทางอื่นๆดูบ้างที่เป็นธาตุปกติว่าแบบเฮ้ยมันต้องใช้เวลาเจาะนานขนาดไหนนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ